เบิ่งแหน่ ป๊าด ขั่วจิหรีดนำจ้ะพี่น้อง ขั่วจิหรีดแม่ไข่จ้ะพี่น้องคะ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ บุ้ย คักแน่ ขออนุญาตวางนี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินซุปหน่อไม้จ้าพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ เต็มครก อ้าเนี่ยพี่น้อง ขออนุญาตเทเลยนะคะ คักแน่นะคะ อุ้ย พี่น้อง ป๊าด พี่น้องค่ะ มา มาค่ะ มาแซ่บๆ ค่ะ แม่ใหญ่ไปนำเต้าหู้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เต้าหู้ก็ได้อัน เบิ่งแหน่ ป๊าด ขั่วจิหรีดนำจ้ะพี่น้อง ขั่วจิหรีดแม่ไข่จ้ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ บุ้ย คักแน่ ขออนุญาตวางนี่เลยนะคะ ป๊าด มื้อนี้เต้าหู้ก็ได้กล่องข้าวพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ กล่องข้าวนึ่งแล้วใหม่ๆ อยู่พี่น้องค่ะ บุ้ย ฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง อายห่วยๆ มาๆ ค่ะ มาแซ่บๆ ค่ะ แม่ใหญ่ไปนำเต้าหู้ ผักของเฮาก็สิมีผักกาดขาวนะคะพี่น้อง มีสะระแหน่ มีกะหล่ำนะคะ แล้วก็สิมีอันผักขาบ้านเฮานะคะพี่น้องค่ะ มาๆ ค่ะ วันนี้ต้มก็กินอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง อุ้ย คักแน่มื้อน่ะ มา ลุยโลดพี่น้อง บ่ได้กินโดน บ่ได้กินโดน เบิ่งนะ ป๊าด คำใหญ่ๆ นำกันจ้ะ จ้ะ ผักก็บ่ได้มีหยังหลายนะคะพี่น้อง ผักเฮาปลูกเองนี่แหละ แซ่บ ขั่วจิหรีดแม่ไข่พี่น้อง แซ่บ บรรยากาศกลับมาฮ้อนอีกแล้วเนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ ฮ้อนฮ้อนจ้ะ ฮ้อนคักแน่ คำเดียวพี่น้อง เสียงรถอันอยู่หน้าบ้านก็สิวุ่นวันวุ่นวันแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ของเขามีแต่ผักสดพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อน เหงื่อไหล โดนๆ กินครั้งหนึ่งก็อร่อยนะคะ ฟินมาก กินบ่หมดนี่ เอาไว้กินมื้อเที่ยงต่อนะคะพี่น้อง เอาไว้กินวันหลังต่อ <laughs> มื้อหลังต่อนะคะ ซุปหลายแฮงพี่น้อง แมงวัน ต้องเสียงนำ จิ้งหรีดแม่ไข่นะคะ ตัวน้อยๆ อยู่แต่หลังไข่พี่น้อง แซ่บๆ เต้าหู้มักขั่วใส่ซอสนะคะ <laughs> มันจะออกเค็มๆ หวานๆ นะพี่น้อง แซ่บ แซ่บ เสียงหมาเห่าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะ เต้าหู้กินอยู่หน้าบ้านนะคะ ทั้งเสียงรถทั้งเสียงหมาแต่ละมื้อ <laughs> ทำไงได้นะคะพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ เต้าหู้เคี่ยนซุปสองถุงบักใหญ่พี่น้อง นี่หมายมาจากบ้านเฮา หน่อไม้ถุงนะคะ มันก็อยากนำ ชอบกินอยู่พี่น้อง มัน คำเดียว พี่น้องมึง ข้าวหมดครึ่งกล่อง คักแน่นะคะ บ่หมดบ่ได้ถิ่มเด้พี่น้อง เอาไว้กินมื้อหลังต่อ นั่นก็ได้ ลงสองมือเลยบัดนี้ สาม อยากกินแต่ตัวไข่พี่น้อง เป็นไง สุดยอดมากพี่น้องค่ะ ปีกของเขาอะ สุดยอดมากค่ะพี่น้องค่ะ เมนูซุปหน่อไม้กับอันคั่วจิ้งหรีดไข่นะคะพี่น้อง เมนูบ้านๆ แต่แซ่บนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวด กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เต้าหู้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆ ไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ